ไปค่ะเอาอะไรไปรับแชมเปญคะวันนี้ ดูซิสองคนจะเซอร์ไพรส์ สองคนจะตื่นเต้นไหมนี่ มีน้องกระต่าย เดี๋ยวรอแชมเปญกับน้องเชอเปิดกล่องนะคะไปปิดเลย
วันนี้เรามีภารกิจจะไปเซอร์ไพรส์หลานใช่ไหม
ใช่
ใช่ นี่ รอหลาน
แก้ผม
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้นี่ไงตรงนี้
อ๋อ
ใช่ไหม
หัวมุม อยู่หัวมุมเลยเห็นแค่หัว คุณครูบอกพี่
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเราเออ เมื่อกี้
คนที่สอง
ดูสิเอ้ยมาแล้ว
เขินอะไร เธอเขินอะไร
คุณเชอ
มารับ
จ้าเอ๋ ต้องรับพี่เป็นไหมไป คุณเชอ คุณเชออย่าพึ่ง นี่เดี๋ยวขึ้นไปในรถนะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เธอด้วยรู้ป่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งดิ <laughs> วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ไอ้อ้วน นี่อยู่ตรงนี้นี่อ้วนตรงนี้ นี่มา ไหนดูสิ อะไรอยู่ข้างใน พี่ไม้ก่อน สีอะไรนะ
ตื่นเต้นไหม
ไม่เตือนล่ะ
เขิน
เชิญมาดูเนี่ย
จ้าเอ๋
สีอะไร
ว้าวจับแล้วจับแล้ว
ตั้งชื่ออะไรดีคะ
ชื่ออะไรคะ
มาริโล
ชื่ออะไรนะ
มาริล่า
มาร์ชเมลโล่
ชื่อมาเป็นโล่เหรอเฮ้ยก็ได้อยู่นะเพราะเขาเป็นสีขาว ใช่ไหมน้องเชอ เธออุ้มไหม
เธอสั่งกระต่ายสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีขาว
ไม่ใช่ก็มันมีสีน้ำตาล
หูเป็นสีน้ำตาล สวยหรือเปล่า
ตัวถูกไหมเนี่ยแม่
หูตู
หูตูบชื่ออะไรคะจะตั้งชื่อว่าอะไร
น้องเชอเป็นเด็กดื้อ เด็กดื้อน้องเชอเป็น
รู้ไหมน้องเชอเป็นตั้งว่าอะไร ให้ทาย
คุกกี้
ไม่ใช่เป็นขนม
กี้
No
ขนมถ้วย
ไม่ใช่
มาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่
ไม่เอามันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้ดูเลย
แม่ลืมถามเขาเลย
ผู้หญิงผู้ชาย
มันก็ตั้งบินได้
แต่ว่าน้องเป็นอยากได้ชื่ออะไรนะเชอเปนเหรอเด็กดื้อเหรอ
ไม่ใช่อยากให้มันชื่อว่า มา แม่ตั๊ก
ชื่อแม่ตั๊ก
มาตั๊ก
น้องเชอบอกว่าโดนผีหลอกด้วยวันนี้ หลอกป้าเนทใหญ่เลย
เขาหลอกฉันเลยเขาบอกผีเก้าอี้
เขาบอกผีเก้าอี้หลอกวันนี้
เขาบอกผีเคซูดุมากเธอเจอปะเนี่ย
คืออะไร
เออ
กินข้าวไหมคะ กินข้าวไหม
ข้าวนี้ไม่อร่อยผัดกะเพราเด็ก
โอเค bye bye กล้องก่อนเดี๋ยวไปเจอกระต่ายที่บ้านนะคะ bye bye กล้องหน่อยค่ะ
No.
ชื่ออะไรคะ
แม่นั่งบอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้อ่ะลูก
ผมก็บอกตั้งชื่อดอก ตัก ตักไม่แก่
สอนหน่อยดิ
แม่ไปปิดประตูอย่ามัน
พี่มาไปปิดประตูให้น้องหน่อยค่ะ
แม่อยากออกมา
พี่เบนจะเล่นไงลูก
น้ำจะเล่นสักหลัก
เขาไม่เข้าไปใกล้เธอหรอก
สลาม
สลาม
สลามสลาม
เจอช้ำตั้งชื่อเลย
ตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ
น้าจะตั้ง
กล้อง
มันเป็นผู้หญิง
ชื่อ
น้องเธอตั้งชื่อ
หรือเป็นผู้ชาย
แล้วกล้องเล็กเนี่ย
ผู้หญิงค่ะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ
รับเงินรถสี
ไม่เอา
มันเมโลเลยนะคะ
รับเงินรถ
มันเมโลชีส น้องแชมป์ตั้งว่าอะไรลูก
แม่นะจะตั้งชื่อก่อนไม่แต่
ได้ตั้งคนละชื่อได้ลูกตัวเดียวตั้งคนละชื่อได้ พี่จำเป็นจะตั้งเป็นชื่ออะไรคะลูก
เธอพูดอะไร
แม่มันปีนะเจ็บแม่
อะไรนะ
มันเป็นรถสี
แม่มันปีนะมันเจ็บ
ไม่
อะไรนะ
เพราะว่ามันเสื้อผู้
เจ็บค่ะ
ปีแล้วมันเจ็บก็ยังค่ะมัน
หญิง
เฮ้ยดูสิ
เขาชื่อมันเป็นโลซีส
มาอาปากก็อันนี้เนี่ย
ให้หน่อย จุ๊บหน่อย แม่ค่ะมันก็ติดสีน้ำแบบนี้แต่ไม่มีใครเอาออกให้ กลัวมันฉี่ใส่
ไม่ฉี่ค่ะ
เอาเว้ยค่ะมันฉี่ใส่แชม
นะเขาหิวหรือเปล่า
คล่องแคล่วดีนะฮะ
เฮ้ยเห็นไหมเขารู้ใครเป็นเจ้าของ
แม่ตัดเจ็บ
ไม่เจ็บ
เจ็บ
เชอจำได้ไหมเนี่ยเชอ
ก็มันเจ็บมาก
ไม่เจ็บหรอกเขาไม่ได้มีเล็บเขาเป็นเบบีอยู่เลยลูกเขาเพิ่งเกิดมาได้เดือนเดียวเอง
จำได้ไหม จริงเหรอ เป็นใครเป็นใคร
แต่ว่ามันเจ็บตรง
มาเป็นรถสี
ฮะ
นี้
ดูสักน่าจะ3 เดือนแล้วเพราะหลัง3 เดือนเขาถึงเลิกนมก่อนถึงจะขายได้
มันคือแต่เป็นชื่อกระต่ายว่าเป็นรถสี
อันนี้เราซื้อพันธุ์อะไรลูก
แต่ยากที่สุดเลย
พันธุ์แคะฮอลแลนด์
ที่เข้าใจ
หูอะไร หูตูบ
มันจะตัวอย่างกล้าอุ้มเลย
น้องเพอกล้าอุ้ม
ไม่อยากให้มันมาไต่เพราะ
น้องเชอไปอุ้มแล้วพี่เป็นไม่กล้าอุ้มเชอไปอุ้มแล้ว
อยากแม่มันเป็นอะไรมันยังไม่เป็นเหรอ
ไม่มันลื่นไงลูก
ได้
ไม่กลัว
เธออุ้มเก่งมาก ว้าวสวย
แม่ถัดขนให้มัน เพราะว่ายาขาวก็เป็นแบบนี้ ยาขาวมันเลอะสีน้ำ
ชอบไหมคะ
ชอบ
มันจะชอบเกาะไม่แข็ง มันน่ารักมากมันน่ารักกว่า
พี่เลือกให้เชอ
ใครน่ารัก
ฉันเลือกอันนี้คนเดียวแต่เชอก็ไม่ยอมเลือก
จริงเหรอ ต้องเชิญตัวไหนก็ได้น่ารักหมดเลยใช่ไหม
บอกเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ที่ส่งให้ดู
แม่ เอาให้พากระต่ายมาโหลดไปฉีดวัคซีนที่พ่อเจ๊พาไป
มาดูคลิปยาย่า
ได้ค่ะ
หนุนสองตัว
ได้ค่ะ
ถึงปีแล้วก็ไม่รู้พ่อบอกว่าหนูขวบ
ไม่ถึงปีลูก
แม็กแม็กแม็กข้าวห
ให้เขากระโดดสิลูก
แม่จะแล้วจะแม็กข้าวห่อ
งอไม่เข้าโหเก่งจังเลยค่ะ
เชอ ดูตัวหนังไหม
แม่
ลองอุ้มตัว
แต่มาปวดจะมาบ้านไง
ดูที่ ตัวหนักป่ะ
แม่แนนบอกว่าทำการบ้านเสร็จก่อน
หนักป่ะ
ไม่ปะ
อุ้มยังไงอุ้ม
ไม่ปะ
ว้า
ฮะ
วน่ารักจังเลยค่ะ
ตัวนิดเดียวนะ
แม่มันจะรู้สีขนปุยฉันชอบจับ
หนักกิโลเธอ
ดูสิเขานอนละ
1,000 กิโล
เอ้ยเวอร์
อืม
2,000 กิโล
แกล้งมัน
เขาก็ตกใจกันเลย เก่งมากเลย
ใจ
โอเค อุ้มมาเร็วปิดคลิปแล้วค่ะ
แม่ถ้ามันดื้อจะตีมัน
ว่าสนนะ ว่าสนไหม แตะไม่ได้เลยเหรอ
แกะไม่ได้น่า
ว่าไง
จะทำในกระบอก
น่ารักจังเลย
พูดทั้งวันไหม
เหนียว
เดี๋ยวเอากรรไกรตัดออก
ตัดไม่ได้มันหนี
ตัวเล็กไหมนะ
เดี๋ยวกรรไกรตัดออกเลยค่ะ
แต่มันน่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
เหรอ
เอาไปนอนด้วยได้ไหมคะ
ไหนสูงหน่อยดิยืนดิยืนดิ
ไม่ได้เพราะไม่ที่นอนเนี่ย
ยืนหน่อยยืนหน่อย
ก็ให้พ่อนอนนอกห้องเราก็นอนกับกระต่าย
ไม่ อยากไปคาเฟ่กระต่าย
สนเหรอกระต่ายสน
แม่ตามันเป็นสีดำเหรอหรือออกฟ้ามอง
อ๋อ
ออกฟ้าตัวนี้ออกฟ้าค่ะ
ไกลออกฟ้าแต่แม่ถ้ามองใกล้มันออกดำอ่ะ
มันก็ยืน
มองใกล้ออกดำเหมือนในขาวเลย
ใช่ โอเค บ๊ายบายค่ะ พี่เป็นบ๊ายบายกล้องหน่อยพอแล้วค่ะ จุ๊บเลยค่ะ
ไม่
ทำอะไรคะคนนั้น
ไม่บอก
มาอุ้มกระต่ายให้พี่เป็นหน่อย พี่เป็นไม่กล้าอุ้ม
ไม่เอา
น้องเชอร์
แม่นะแม่ตักลงมานะจะสับปะ
บ๊ายบายพี่เป็น
แม่ตักลงมานะจะสับปะ
แชม
แม่ดูมันไม่หนี
ปิดกล้องให้แม่หน่อย
แม่ตักลงมาแม่ตักลงมา
นี่มา แม่จ๋า
แม่อยากรู้ไหม